ต่อนะครับไม่ทันนะครับ
จริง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 
0.75 นะครับขึ้นมาเป็นผู้นำปลาไส้หลักอีกรอบนะครับ
เยี่ยม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆไปแข่งขันนะครับ ชิงหลิวล้วนนะฮะที่บ่อตกปลา TP Fishing นะวันนี้นำทีมโดยนาเวฟนะฮะเชียงราย Fishing นะน้องต้อมนะครับลมหลวงนะ CRF นะก็เช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันนะว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะวันนี้เป็นแมตช์ของ ชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่3นะครับนะก็วันนี้30สายเบ็ดนะหัว 15,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะเดินทางตอนนี้ก็ตอน 7:30 นนะครับเริ่มจับฉลาก 8:30 นนะแข่งขัน 9:30 นเดี๋ยวลุ้นกันนะครับที่บ่อนะไป
เขามาคนแรกมาบ่
ว้าวมาถึงแล้วครับเพื่อนๆนะมาถึงแล้ว
เดิมมาก็รู้
กีฬามาแล้วนะครับ
มือปืน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาแข่งขันชิงหลิวนะครับที่บ่อตกปลา TP Fishing จังหวัดเชียงรายนะครับ แมตช์นี้นะฮะเป็นแมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายนะครับครั้งที่3นะครับประจำเดือนมีนานะฮะ2567นะครับก็วันนี้30สายเบ็ดนะครับราคาค่าคันก็ 2,000 บาทนะหัว 15,000 บาทนะครับวันนี้ลุ้นกันนะครับว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับก็พยายามทำเต็มที่ทุกแมตช์นะฮะวันนี้นะครับผมนำสินค้าตัวใหม่ของทางช่องมา test ในการแข่งขันด้วยนะครับจะเป็นน้ำมันโปรตีนนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในการเร่งกินนะครับของปลานะก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลุ้นกันนะครับวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่าลุยกันนะครับบ่อตกปลา TP Fishing จังหวัดเชียงรายครับเพื่อนๆครับลุ้นครับเลขอะไรครับจับฉลากแล้วครับ12ครับ12เอ้ยอ่ะ12ครับมาลุย ไปหมายเลข12ครับเพื่อนๆนะ เอาละครับหมายเลข12ครับ มาครับผมเซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เซตไว้2ระยะคันนะครับ 27 กับ
สวัสดีครับนานาเชียงใหม่นะครับ
4.5นะ ก็วันนี้จำกัดระยะคันที่ 4.5 นะก็ผมเซตเป็นลักษณะงาน
สวัสดีครับมา
balance แตะทั้งคู่เลยนะ
วันนี้มีไซส์รองนะครับเต็มแผง
ภาคเช้าเซต balance แตะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะเพื่อนๆนะ
2,300เพิ่มอีก 300นะครับ
ก็ ภาคเช้าผมน่าจะเล่น 27 ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าปลามันไม่กินเดี๋ยวก็ขยับไปเล่น
<laughs>
4.5 นะก็ส่วนเทคนิคเดี๋ยวผมจะ พูดในท้ายคลิปนะครับวันนี้นะครับสำหรับการแข่งขันนะ มาเดี๋ยวผสมเหยื่อกันก่อนนะเพื่อนนะ
โอนได้ครับโอนได้นะครับโอนได้อยู่ครับ
ครับ ไฮเกรดปลารูมเหนือเมฆนะ 1 ซองครึ่งกิโลหมดเลยครับ
นะครับโอนสแกนได้ครับพอ
แข่งขันต้องถมหน่อยนะ วันนี้มีหัวเชื้อตัวใหม่มา test ในการแข่งขันด้วยนะ
<laughs> สั่ง
ว่ากันนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่าง 1กำมือนะ1กำมือ
สองเบอร์นะครับ พอสั่งลุย ครับ
เข้าไป
มาแกนเลย
มาอยู่นั่น
ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรวมฝูงนะ
14 พอสับ
การแตกตัวนะครับ
14 15 ครับ
คนให้เข้ากันนะ
15
แดงเหนือเมฆนะฮะใส่ไปเลย
มุมแรก 14เพศก่อน
ใส่ไม่เยอะนะใส่ไม่เยอะครับ ครับผมครับผม
บอกด้วยว่านั่งข้างใครครับ
วันนี้นั่งข้างไอเดียครับเป็น
114 2
เขาเป็นเจ้าพ่อฟาร์มหมูนะครับเจ้าพ่อฟาร์มหมูนะ
ไอเดียการไฟฟ้า
เจ้าพ่อฟาร์มหมูอยู่แถว
พญามังราย
พญาเม็งรายนะเจ้าพ่อฟาร์มหมูนะครับ
หมูประมาณ 1,000 กว่าตัว
21 21 ครับ
ครับ เพื่อนๆสนใจ
21กับเบอร์ 4 ขอสั่งลุยมาเลย
ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำมันหมูนะฮะก็ติดต่อได้นะ <laughs>
ลืมมาจ้วงเลยดิ
นะเดินไปจ้วงมัน
ใส่น้ำเข้าไปครับตัวนี้ตีเป็นผงนะตีเป็นผง ตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ
4,600โอเคแล้ว
ผงลักษณะแบบนี้ครับจับดูบีดูถ้าแตกตัวแบบนี้ก็
นักกีฬามาครบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ใช้ได้นะ นิดนึง ตัวนี้ตีเป็นผงนะเพื่อนนะ
นี่4,000 4,600 4,600โอเค
ตีเป็นผงแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็นี่ฮะสินค้าตัวใหม่นะตัวนี้ก็กำลัง test นะก็เอาไปแข่งที่ แมตช์ล่าสุดนะก็ได้รางวัลมานะครับ 70,000 กว่าบาทนะตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะน้ำมันโปรตีนนะครับตัวใหม่นะ ใส่เข้าไปเลยครับ ใช้ไม่เยอะนะเพื่อนนะใช้ไม่เยอะนะใช้ไม่เยอะนะ ใส่เข้าไปกับเหยื่อหลักเลยตัวนี้ก็จะมีความ เป็นลักษณะคาวๆหน่อยนะเป็นลักษณะน้ำมันโปรตีนนะครับช่วยในเรื่องของการ รวมฝูงนะครับช่วยในเรื่องของการรวมฝูงนะแล้วก็มันจะมีการแตกตัวเป็นลักษณะ มันๆนะทำให้ปลาเข้าฝูงได้ดีขึ้นนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวเหยื่อหลัก วันนี้ใช้ตัวนี้นะฮะ ก็ ลองดูนะตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการตกนะครับวันนี้นะเดี๋ยวมาทำตัวปิดเกมครับ ตัวปิดเกม ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ก็ผมจะใส่เป็นตัวน้ำมันเข้าไปด้วยนะครับน้ำมันโปรตีนนะ นิดหน่อย
โดนอย่างน่ะตีนกะ
ใส่นิดเดียวฮะน้ำมันโปรตีนนะ วันนี้ส่งทั้งวัน ทั้งวันก็สักครึ่งซองนะตกทั้งวัน ตัวนี้เป็น
สวัสดีครับผม
ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับกลิ่นกุ้งนะ
นั่งใกล้เขาแหม
ก็ ผสมก็ ใส่หัวเชื้อเข้าไปก่อนนะแล้วก็คนให้เข้ากันก่อน
โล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 
อัตราส่วนน้ำหนึ่งเหยื่อหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
พอมือหน่อยเนอะ
เข้ากันเลยนะ
โลโล
น้ำหนึ่งเหยื่อหนึ่ง
โลโล
เนี่ยคือต่างเบียดครับ
วันนี้ก็เขาห้ามใช้
โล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 
ใยกับพุนนะครับนะแต่ใช้กลูเตนได้นะครับ ชิ้นเกี่ยวของผมก็เป็นลักษณะงานกลูเตนนะครับกลูเตนผสมเชื้อนะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับนะตัวปิดเกมนะ ครับก็วันนี้ ชิ้นเกี่ยวก็จะมีตัวนี้กับขนมปังนะครับเพราะว่าหมอนี่กินขนมปังด้วยนะขนมปังก็ใช้คู่กับเขียวเนื้อเมฆนะตัวนี้นะ เซตนี้ครับเราลุยกัน ประมาณแบบนี้ครับก็เหลือเวลาอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะจะเริ่มทำการแข่งขันนะ ลุ้นกัน
2 1 0 เริ่มการแข่งขันได้ครับขอให้นักกีฬาบางท่านโชคดี
เอาตัวแรกอ่อยไปก่อน
กรรมการอู้ล็อกเห็นเนาะ
อ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อน อ่อยไปก่อนนะครับ
ปลาไซส์หลักนะครับปลาไซส์หลักนะครับสำหรับวันนี้นะครับปลาไซส์หลักเราเล่นกันที่
ยังไม่ใส่ตัวชิ้นเกี่ยวนะอ่อยไปก่อนนะ
0.75 นะครับ
รุดมือเห็นละ
ส่วนปลาไซส์รองนะครับเราเล่นกันที่ 0.85 ปลาใหญ่ตัดน้ำหนักนะครับเราตัดน้ำหนักกันที่ 0.95 นะครับ
อ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อน
ตอนนี้เป็นการ
ปลาขันชั่วโมงที่1 นะครับเราเล่นกันที่ 0.73 นะครับ
ไหวชิงพริบ เหนือเมฆนะครับ เราต้องหอยปลาไข่ก่อน บนลงน้ำสักกำเนี่ยลักคอหอนี่นี่เหรอ จะหอยใกล้กับว่าไอ้ใกล้กัน ลักคอเขาอ่ะ
โอเค หอยไปสัก3เหยื่อนะ
ไอ้ก่อน
ลอง 85 เนาะ
โอ้ก้าน่ะ เฮ็ดห้าบาทปอนป่ะ
ไปหลัก75ขัน73นะครับ นะจก
สมหน้าลม
เออไปเล่นอย่างนี้เล่น73 เมื่อพอ
เล่นอย่างไปจ้างเล่นหือ
มันจะเล่น73เมื่อพอตัวนี้
ฮะ
73
นี่เอาละหมอ
ครับ โอ้หกป่ายว่ะ
69 ไม่ทันนะครับ ลองนะ 0.85 นะอิกปาไบ เบอร์ที่ เบอร์29 เบอร์
ขอโทษนะครับขอโทษเด้อ
ที่หันพิมพ์มันเอาหน้ามาขายกันอย่าง
ขอโทษเนอะขอโทษเนอะ
ที่หัน
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ อีก อีกอีก แกบีบได้อย่างวะ
0.72 นะครับ ไม่ทันนะครับ เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ
สะบัด 63มาแล้ว
เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ แชมป์แมตช์50,000ล่าสุดนะครับ
จะไปออกตัวแห้งไง
อันนี้มาอย่าง
ก็มันผอมมันป่าอย่างบอกหูไอ้มันดิมันจะอ้านมันนักหัว ได้หัวอยู่อะ
งาม งามงามงาม
ได้หัวอยู่ได้หัวอยู่
งาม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 
เต็มเข็มนะครับ เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ 0.63 นะครับ เตะต้อมลมหลวงไปนะครับ
ว่าแล้ว
พิริศนะครับ 78 69 ไม่ทันนะครับ 16 นะครับ
ตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนนะครับมาตกระยะ 4.5 นะครับ เพราะว่าระยะ 27 เนี่ยปลากินแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เงียบนะ ตอนนี้ตกในลักษณะงาน balance แตะนะ
โอ้โห 0.79 นะครับ นะโจ๊กขึ้นมานำนะครับ ขันชั่วโมงนี้นะครับ
เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ
จุ่มแล้วนะครับ จุ่มแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ตอมรีบไป
โอ้
ตีลังกาหนึ่งตลบครับเหลือ72เลยครับ 0.72 นะครับ หนึ่งต่อยนะครับ
มือดีเหนือเมฆ
โอ้ยไม่ทันนะครับ 0.62 นะครับ โจ๊ก 85 นะครับ มาอย่างมั่นใจนะครับ
เว้นช่อง
0.72 นะครับ ไม่ทันนะครับ
ทองตัวแล้วเนอะเฮ้ย72นี่นะมันจะได้ล้ำเหลือ
เราไปแต้มหนึ่งก็ตึงเงี้ยอย่างเปิ่นได้แล้ว
แบบเบาๆนี่นะครับ 1,500 1,000
ยก
มาหนึ่งตัวปลาน้องก๊อฟนะครับ ทีมงานผอ.สั่งลุยนะครับหนึ่งตัวปลา
75เนี่ย
ดูที่จอ 0.75 นะครับ
บอกแล้วจะเตะไอเดีย
เหลือปลานาบิวตัวเดียวครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
มาลุ้นนะครับ
ภาคเช้ายังไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวพักกันนะภาคเช้านะครับแล้วก็รับประทานอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็
ก็ หาปลาไซส์หลักได้ 2 ตัวนะแต่ตกหมดนะครับเพราะว่าวันนี้ไซส์หลักขึ้นเยอะมากนะประมาณสัก
ช่วงเวลาก็เซตอุปกรณ์แล้วก็จะเริ่มการแข่งขันภาคบ่ายเวลา 13.00 น.นะครับ
20 กว่าตัวแล้วนะไซส์หลักนะ เดี๋ยวลุ้นกันภาคบ่ายต่อเนาะ
มาลุ้นปลานาบิวตัวสุดท้ายในภาคเช้า 10 วิ
ดู
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เริ่มได้ครับช่วงบ่ายนะครับขอให้นักกีฬาโชคดีครับตรงนี้
ภาคบ่ายปรับเป็นตกลอยนะเพื่อนนะ ตกลอยดู
0.70 นะครับ
ภาคบ่ายนะครับผมปรับเปลี่ยนมาตกเป็นงานลอยนะครับ
70 นะครับ
ก็วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับผมจะใช้เป็นขนมปังนะครับเกี่ยวเข้าไปกับตัวเบ็ดนะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะใช้ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับขี่หัวด้านบนนะครับนะเทคนิคนี้ก็ ตะขอเดียวนะครับใส่เหยื่อ2ประเภทนะครับนะลักษณะประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เหยื่อหลักนะครับจับจีบหุ้มนะครับก็เป็นลักษณะการตกลอยนะครับ
ภาคบ่ายปรับเป็นตกลอยนะเพื่อนนะ
ชิ้นเกี่ยว2ตัวนะครับในร่างเดียวนะครับเทคนิคขี่หัวนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่า
บีบเข้ามา
จะเป็นอย่างไรนะครับกับช่วงบ่ายนะครับภาคเช้าหาปลาไซส์ได้2ตัวนะเพื่อนๆนะแต่ตกทั้งหมดนะครับขันชั่วโมงก็ตกทั้งหมดนะเพราะว่าวันนี้ปลากินค่อนข้างจัดนะครับก็ปลารอช่างเท่านั้นนะครับถึงจะมีรางวัลนะครับสำหรับขันชั่วโมงนะส่วนปลาไซส์หลักก็ต้องลุ้นกันยาวๆนะครับถึงช่วงเย็นๆเลยนะครับนะวันนี้ปลากินค่อนข้างจัดมากๆนะครับ
ปลาลงดำตัวนี้นะครับ ดูที่จอ 0.65 นะครับลงดำไม่ถึงนะครับตัวนี้ เป็น 0.5 นะครับ ได้มันขึ้นมาเป็นรองแล้วนะ เวลาผ่านไป 2 นะ ดูที่จอ 0.75 นะครับขึ้นมาเป็นผู้นำปลาไส้หลักอีกรอบหนึ่งครับ
เยี่ยม
แล้วไม่คิดชิ่งเลย
ยก
มาหนึ่งตัวปลาน้องก๊อฟนะครับ ทีมงานผอ.สั่งลุยนะครับหนึ่งตัวปลา
โอ้ย
เหลือตัวนี้ ลุ้นปลาอะไรครับน้องก๊อฟนะครับ ไซส์หลัก
ลอยนะครับลอยลึกเมตรครึ่งนะครับ
<laughs> ทำคลิปสดไปเลยกันตอนนี้เขาจะได้ปั๊บแก้วะ ดูลุ้นปลานะเหนือเมฆตัวนี้นะ
อันหนึ่งไม่เอาอะไรครับ
85ครับ
85ไซส์ลองนะ ดูที่จอ 0.79 นะครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาท้ายเกมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสักช่องเลยนะครับ ขึ้นตัวไหนมาก็โดนทับโดนเตะตลอดนะครับ
คนละชั้นเนี่ย บอกแล้ว
วันนี้ปลากินค่อนข้างจัดมากๆนะครับ ขึ้นตัวไหนมาก็โดนทับโดนเตะตลอดนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะ
ไล่ชิงไล่ชิงไหม ไล่ชิงขึ้น
เหนือเมฆฟิชชิ่ง
75หรือเปล่า
075นะครับดูตัวนี้ ดูที่จอ
เยี่ยม โอ้เยี่ยมหายนะ
0.76 นะครับ
ว้าว
ยังมาตัน
เฮ้ย
ยังมาตันตีแต่เยี่ยมนะป้อ เจ็ดโถเห็นจ้อย
เยี่ยม
โอ้โห ช่างปลาตัวสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ
20วิ
ไปลุ้นปลาไซส์หลักนะครับ 0.75 นะครับ วันนี้ชีวิตติดเอี่ยวอีกแล้วนะ ได้ 0.76 นะครับเพื่อนๆนะ โอ้ยปวดหัวเลยครับวันนี้นะ
9 8
ก็ยังไม่มีสักช่องเหมือนเดิมเลยนะ
6 5
โอ้หิมะ
4 3
วัดมาโดน
2 1 0 หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับแมตช์สะสมครั้งที่ 3 ของชมรมชิงหลิวเชียงรายนะครับก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับ
โอ้โห วูบลงแล้วอ่ะ โอ้โหครับ หมดเวลาการแข่งขันนะวันนี้ ไม่มีสักช่องนะครับก็
ไม่ว่าจะเป็นทีม JBJ นะครับเพิ่มสายบันเทิงหนุ่ม
ช่างจังตั้งไม่เอาเหมือนเดิมนะ
หลิวลึกลับนะครับ
ปลาไซส์หลักนะครับ
ทีมงานทอสั่งลุยนะครับ
0.75 ผมหาได้อยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะแต่ตกทั้งหมดนะครับก็วันนี้นะฮะสินค้าของนักช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับการ
บอตกปลาทีพีฟิชชิ่งนะครับ นันงานเหล็กนะครับนาลิฟหลิวขี้เมี่ยงลุงดำนะครับผอสั่งลุย
แข่งขันนะครับแต่ว่าวันนี้ช่างจังตังไม่เอาเหมือนเดิมนะ
กูเก่งนะครับ ครูนนท์นะครับทีมงานของลุงต่อยนะครับอาจารย์ต้นนะครับน้องแปลกนะครับทีมงานเราและนาย
ไม่เป็นไรฮะการแข่งขันนะมีแพ้มีชนะนะไว้เจอกันแมตช์หน้าก็แล้วกันนะครับกับการแข่งขันนะ
นะครับน้าใหญ่พญาเมงลายนะศักดิ์โขทัยนะอีกสตาร์ไบและนาเบียเชียงของนะครับ
วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
หลังชั่วโมงสุดท้ายนี้นะครับ
เหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
0.63 นะครับเป็นของ อาจารย์ต้นนะครับ แล้วยังนะครับยังนะครับต้อง